วัสดีครับ กลับสวัสดีกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 2สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เราจะพามาอัปเดตปืน SPECNA ARMS ที่เป็นตัว Body ABS นะครับ ตัว C Series กับตัว F Series นะครับ ตัวนี้จะเป็นตระกูล F นะฮะแต่เป็น body ตัว Body ABS พลาสติกนะครับ แล้วก็ตัว Original ที่เป็นตัว MCA1 แล้วก็ CQB นะครับ ก็จะเป็นตัว C Series ตอนนี้ที่เข้ามาในไทยนะครับ ใน โมเดลของยี่ห้อ SPECNA ARMS วันนี้มาทั้งหมด 21 รุ่นนะครับ ก็จะแบ่งเป็นตัว J Series C Series นะครับ แล้วก็ F Series แล้วก็ E Series H Series นะครับ มันมี ของ SPECNA ARMS ที่ เป็น body โลหะ แล้วก็ body ABS ซึ่งเมื่อกี้เราทำรีวิวที่เป็นตัว body โลหะ AK ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่2เนี่ยวันนี้มันเป็นตัวราคาเบาๆเพื่อนๆครับ ราคาเบาๆนี่ก็คือเป็นราคาที่ไม่แรงนะฮะ อย่างตัวที่เราเห็นตัว MCA1 หรือปืนพระเอกตัวนี้ นะครับ1ปืน1 magazine จากโรงงานนะครับ เป็น body ABS แล้วก็ ตัว gearbox ภายในนะ gearbox ภายในเป็นชุดหน้าสัมผัส contact ก็จะเรียกได้ว่าเป็นตัว body ABS ที่เอามาขายเทียบรุ่นกับตัวของยี่ห้อ Golden Eagle หรือจินกง หรือว่าจะเป็นยี่ห้อ Double Bell ที่เป็น body พลาสติกราคาถูกนะครับ ภายในเพื่อนๆได้เห็นเมื่อวานแล้ว เมื่อวานผมแกะ gearbox ในตัว body พลาสติกไนลอนไฟเบอร์ตัวนี้กับช่างแบงค์ไปเพื่อนๆลองไปย้อนดูคลิปได้นะครับ ข้างในก็เป็นตัวลูกสูบฟันเหล็กนะฮะแล้วก็เฟือง 18:1 มี D-layer มานะครับ ความแรงก็อยู่ราวๆ 350 บวกนะสำหรับตัว body พลาสติกเนี่ย ก็เป็นตัวที่ทำลดราคาหรือลดสเปคออกมานะครับ ค่อนข้างสวยงามและราคาน่ารักมาก อย่างตัวนี้เนี่ยเรามาไล่เรียงราคากันแต่ละตัวเนาะ 4,500 บาทนะในราคานี้นะเพื่อนๆนะ มันจะมีแค่ 1 ปืนนะครับ <laughs> แล้วก็1 magazine นะ ถ้าเป็นตัว body โลหะจะให้ magazine 2 แต่ความพิเศษของตัวนี้ก็คือ ได้1แม็กแต่เป็นแม็กแบบ แม็กปั่นนะครับ เหมือนปืน ของยี่ห้อ ENC หรือ JG ทั่วไปนะครับ เปิดใส่ลูกกรอกลงตรงนี้นะครับ เป็นแม็กพลาสติกนะ แล้วก็ เป็นแม็กปั่นขนาด 300 นัดนะครับ ในกล่องถ้าเป็นตัว ราคาประหยัดตัว 4,000 กว่าบาทเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ในกล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่ มันจะมีตัว 1 ปืนและ1 magazine มาให้ แล้วก็เป็นตัวโปสเตอร์นะครับ แล้วก็สปริงสำหรับลด ความแรงปืนนะครับ ถ้าปืนแรงไปก็ใช้สปริงเบอร์ 90 เพื่อ ลดความแรงปืนลงได้นะครับ มันก็จะมาแบบนี้ ในบล็อกกล่องจะมีแค่นี้นะครับ หลังจากนี้ไปในคลิปนี้จะเป็น body ตัวไนลอนไฟเบอร์หรือ body ABS ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 9 รุ่นที่เข้ามาวันนี้อ่ะโอเค เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าในกล่องมีอะไรมาให้ แล้วก็ภายในกล่องก็จะเป็นโฟมแบบนี้นะครับ เป็นกล่องแบบรังไข่แบบนี้ โอเค ตัวนี้ 5,400 บาทได้อุปกรณ์ตามนี้นะจ๊ะ อ่ะ จะเป็นรหัสรุ่น SAC 01ตัวนี้นะครับ SAC 01ตัวที่ 2 จะเป็น SAC 03ตัวนี้จะเป็น C03 นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว C01 แต่ประกับหน้าราง เป็นประกับรางพลาสติกนะครับ แต่ก็มี รางเสริมให้รอบทิศ นะครับ ก็จะเป็น ตัว CQB แหละ แต่ว่าท่อบาเรลยาวยาวขึ้น ถ้าเทียบรุ่นกับปืน ENC ก็จะเป็น แนว ENC 308 นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่ครับใส่ด้านท้าย นะตัวนี้นะใส่ด้านท้ายเหมือนกัน นี่ครับ แบตเตอรี่ใส่ด้านท้าย นะครับ ราคา 5,000 นะครับ ตัวนี้ขยับขึ้นมานิดนึงเพราะรางหน้าเนี่ยเป็นรางหน้าประกับ มีติดอุปกรณ์เสริมได้เป็นรางเสริมนะครับ ตัวนี้ก็ใส่แบตด้านท้ายหมดเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ที่ประกับนะ ใส่แบตที่แกนพันท้ายหมดเลยนะครับสำหรับตัว body ABS ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ 5,000 นะฮะ แล้วก็ตัว C Series จะเป็น C04 ตัวนี้ก็คือ M4 CQB ตัวนี้ก็อยู่ที่ 5,000 บาทเช่นเดียวกัน 2 ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ใส่แบตด้านท้ายนะเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะได้ บาเรลหรือว่าท่อที่ยาวขึ้น นะราคาเท่ากันครับ ราคาเท่ากัน อันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ รุ่นละ 4 ตัวเอง นะครับ SPECNA ARMS ตัวราคาประหยัดไล่กันแบบถูกๆนะ ในราคานี้ 1 ปืน 1 แมกกาซีนไม่รวมอุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมก็คือตัวแบตเตอรี่ตัวชาร์จ แล้วก็ลูกกระสุน นะครับ ถ้าจะให้มันยิงได้เพื่อนๆต้องซื้อ แบตเตอรี่กับตัวชาร์จนะครับ ชุดนี้ ไปก็เป็นแบต 15C 1,100 แบบนี้นะครับ เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวดูรีวิวนี้นะ ยกตัวอย่างตัวนี้ปืนราคา 5,000 แบตเตอรี่ก้อน 650 บาท แล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยตัวละ 400 ชุด1,000กับ50 บาท เราคิดแค่1,000เดียวนะครับ แล้วก็ลูกกระสุน 1 ถุง 4,000 นัดอย่างนี้นะครับ 1 ถุง 4,000 นัดนะ 250 บาท ค่าขนส่งอยู่ประมาณ 330 บาท ทางเคอรี่เราคิดอยู่ที่ 250 เอาง่ายๆว่าเพื่อนๆคิดว่า 5,000 บาทเนี่ยอัพบวกอีก 1,500 จะได้ชุดพร้อมเล่นรวมค่าจัดส่งเรียบร้อย แต่ถ้าใครต้องการผ่อนชำระหรือว่าตัดผ่านบัตรเครดิตก็ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ มันจะมีลิงก์ QR code ของ Shopee อยู่เพื่อนๆก็กดลิงก์เข้าไปใน Shopee แล้วก็ไปทำ ข้อมูลในการสั่งซื้อผ่าน Shopee จะผ่อนชำระหรือจะตัดผ่านบัตรเครดิตผ่าน Shopee ได้นะครับ เก็บปลายทางได้ผ่าน Shopee แต่ถ้าเกิดในแชทใน LINE ใน Facebook เราไม่มีปลายทางนะครับ เราแบบโอนสดเข้ามาแล้วเราส่งของ นะครับ แต่ถ้าเกิด เป็นทางเลือกที่จะสั่งซื้อผ่าน Shopee หรือ Lazada ก็ไปกดสั่งซื้อได้จะมีค่าบริการเว็บไซต์หรือค่าบวกเพิ่มอยู่ประมาณ 200-300 บาท ก็เดี๋ยวลองคุยกับแอดมินในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับยกตัวอย่างตัวนี้ 5,000 บวกชุดพร้อมเล่นอีก 1,500 ก็จะทำชุดพร้อมเล่น 6,500 บาทอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆนะไล่ต่อไป ถัดมาตัวนี้อีก 6 รุ่น ตัวนี้จะเป็นตัว F Series นะครับ F Series ก็เริ่มต้นที่ตัวบนก่อนก็ได้ครับเคยเป็น SAF01L นะครับ FAS01L ตัวนี้คู่เขาอยู่ทางนู้น SAF01L Two Tone นะครับเป็นสีแทนนะครับ ตัวนี้จำได้ไหมเมื่อวานผมกับช่างแบงค์ เอาข้างในมาแกะให้ดูทั้งหมดนะครับ ว่าภายในได้อะไรมาบ้าง ก็จะมีเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะมี สปริงลดความแรงให้นะครับ มีคู่มือให้ มีแส้ให้นะ มีแม็กให้1ตัว ตัวนี้เมื่อวานเราเปิด gearbox ดูข้างในเนาะ ครับ ราคา 4,500 บาทครับเพื่อนๆครับ โคตรจะถูกนะ แล้วก็สวยด้วยนะ 4,500 นะ เอาไปบวกกับนี่ฮะ ตัวชาร์จกับแบตเตอรี่อย่างนี้ นะทุกตัวเลยนะครับ ที่วางตรงนี้ เอาไปบวกกับตัวชาร์จกับแบตเตอรี่แล้วก็ค่าขนส่ง แล้วก็ลูกปืน 4,000 นัดแบบนี้ 4,500 บวกกับ 1,500 ก็จะเท่ากับชุดพร้อมเล่น 6,000 นะอันนี้คือตัวสี two-tone นะครับ ถ้าเกิดสีทรายคือตัวนี้ ราคาเท่ากันสีดำขออภัยอันนั้น two-tone สีดำทราย ตัวนี้สีดำล้วน SAF01-L BK นะครับ ตัวนั้นจะเป็น SAF01-L TN แทนนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาก็เป็น SA นะครับ F02 นะ02-H-SB BK สีดำนะครับ รหัสเยอะหน่อยนิดนึงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น SA -F02-H-SB ก็จะเป็นสี two-tone รางหน้าอะไรพวกนี้ก็เป็น พลาสติกหมดเลยนะครับ เป็น ABS หมดเลย คือเอาง่ายๆว่าทุกตัวเนี่ย gearbox เดียวกันนะครับ ต่างกันตรงที่ลวดลายของรางหน้า ตัวนี้ราคาจะเพิ่มมานิดนึงนะฮะ เป็น 4,700 บาท เช่นเดียวกันนะครับ สีดำล้วนก็จะเป็น 4,700 บาทเหมือนกัน เพื่อนๆก็เอาไปบวกอีก 1,500 ก็จะได้ชุดพร้อมเล่นรวมส่ง นะครับ ถ้าชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยว รูปแบบเต็มๆ เดี๋ยวเราลงหน้าแฟนเพจ Facebook ให้ทีหนึ่งนะครับ และในรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น SA-F03L สีดำล้วนนะครับ BK 4,900 นะครับ 45 47 49 เนี่ยเรียงมาแบบนี้ แล้วก็มีคู่กันเป็น2สี อันนี้ดำล้วน แล้วก็ตัวนี้เป็น two-tone SA-F03-H นะ ตากล้องเราสไลด์นะ สไลด์ลงไป อันนี้เป็นสี two-tone นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกลับด้านให้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไล่ แคปหน้าจอนะครับ 45 47 49 อย่างนี้นะจำไม่ง่ายเลย แคปหน้าจอได้นะครับสำหรับบอดี้พลาสติก ABS ซึ่ง การใช้งานของปืน ตระกูล SA ตัวนี้ที่เป็นตัวบอดี้พลาสติกราคา 4,000 กว่าบาทเนี่ยไม่ซับซ้อนครับเพื่อนครับเหมือนปืน standard ทั่วไปเลยเสียบแบตปรับ safe semi auto ยิงแค่นั้นเองนะครับไม่มีการปรับโหมดเล่นอะไรลูกเล่นอะไรไม่มีนะครับแต่ gearbox ก็เป็น gearbox 8 มิลบูทเหล็กนะครับตัวนี้เป็นบูทเหล็กเลยนะจากโรงงานนะเฟือง 18:1 ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเอาเจ้าตัวนี้ มา1นะครับ มา1ตัวแล้วก็เราจะยิง test ความแรงยกตัวอย่างนะครับยกเป็นคลิปวิดีโอ อัปเดตสินค้าที่มาใหม่แล้วก็ยกตัวอย่าง ให้ด้วยนะ เสียบแบตเข้าไปวิธีการเล่นนะครับเสียบแบตเข้าไปถอดท้ายลืมถอดท้ายเหมือนกันหมดนะครับก็คือ ดึงตรงนี้ครับจับเหล็กตรงนี้ตรงเหล็กตรงนี้นะจับแล้วดึงลงอย่างเงี้ยดึงท้ายออกเช่นเดียวกันตัวนี้เหมือนกันนะครับจับเหล็กตรงนี้ กดก่อนกดสไลด์ออกมาก่อนแล้วจับเหล็กตัวนี้นะครับดึง เดี๋ยวนะ จับตัวนี้นะครับกดแล้วดึงนี่นะ นี่ เดี๋ยวนะรุ่นนี้จะยากกว่านิดนึงนะฮะ อ๊บ ไม่ออก เดี๋ยวนะยกตัวอย่างอันนี้มันจะง่ายถ้าท้ายตัวนี้จะง่ายหน่อย นะแล้วก็ดึงอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้อาจจะต้องหา ขอยืมไขควงหน่อย นี่ครับถ้าเป็นรุ่นนี้คือแกนมันลึกแบบนี้นะรุ่นนี้แกนมันลึกนะหาไขควงแบนก็ได้ครับมากดตรงนี้ แล้วก็กดลงแบบนี้ แล้วก็สไลด์ออก คือกดแกนตัวนี้ลงนะครับลงให้มันพ้นตัวหมุดด้านหลังนะครับแล้วก็สไลด์ออกแบบนี้ อย่างนี้นะครับอาจจะมีตัวช่วยนิดนึงนะครับหรือถ้าจะให้ง่ายจริงๆแล้ว สไลด์ได้ป่ะอ๋อนี่ครับ รุ่นนี้บีบซ้ายขวาครับ ไม่ต้องสไลด์ออกก็ได้ เขาก็ทำทางเลือกมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราเองก็ใช้วิธีเดิมอยู่เรื่อยเลยนะ ถ้าเป็นท้ายรุ่นนี้ง่ายมากครับ กดปีก นี่ ใส่แบตเตอรี่เหรอกดซ้ายกับขวาตัวนี้นะครับกดพลาสติกตัวนี้นะกดปุ๊บ นี่ครับ แล้วก็ ล้วงใส่แบตได้ง่ายเลย รุ่นนี้ดึงตรงนี้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใส่ท้ายนี่ต้องขันหกเหลี่ยมครับขันหกเหลี่ยมแล้วเปิดออกอันนี้ยากตรงนี้อันนี้ดึงนี้ง่ายกว่าวิธีการเล่นสมมุติว่า เราจะเล่นเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปถอดท้ายออกมาใส่แบตเตอรี่เข้าไปในแกนท้ายแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เสียบสาย แบบนี้ เสียบสายเป็นปลั๊กทามิยาเนาะ แล้วก็ เก็บสายนะครับพับประมาณนี้ เอาแกนพันท้าย เสียบเข้าไป พยายามจัดสายดีๆนิดนึงนะฮะถ้าเป็นท้ายตัวนี้นะ แบบนี้แล้วก็ดึงแล้วก็สไลด์เข้าครับ โหมดการยิงนะครับ safe semi auto แล้วก็ safe โอเค แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ ปึ๊บ เอาลูก 0.20 กรอกลงเลยเทลงตรงนี้ ทุกตัวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเล่นเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่อาจจะ ต่างกันไปตรงที่วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ใส่พันท้ายมันต่างรุ่นกันเนาะ โอเคแล้วก็ปิดฝา มาดูความแรงแบบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ลืมบอกนะพอใส่เปิดฝาใส่ลูกแล้วปิดฝาเสียบแม็กเข้ามานะครับปั่นหรือว่าเกาตูดนะครับตรงนี้ เวลาเราเกาลูกกระสุนจะขึ้นตรงนี้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ฮะขึ้นมาละมันจะเป็นลานขดลวดนะครับตัวนี้จะเป็นขดลวดเวลาเราปั่นเนี่ยขดลวดมันจะขยายตัวออก เวลาเรายิงนะขดลวดมันจะหุบตัวเข้าแล้วระหว่างที่มันหดตัวเข้าเนี่ยมันก็จะตักลูกขึ้นให้เราตรงนี้ ใครอยากรู้ว่าหลักการทำงานแม็กปั่นมันทำยังไงนะครับใน YouTube ผมทำ รีวิวไว้อยู่นะไปเปิดดูได้ สอนวิธีการซ่อมด้วยนะครับ ปั่นแบบ พอหอมปากหอมคอมาดูความแรงนะครับ372นะไม่น่าเกลียดนะฮะสำหรับปืนที่เป็น body พลาสติกนะ376เลยดู full auto นะครับ เลย15บอล ความแรง370โอเคเลยนะเลย15บอลความแรง368คืออันนี้คือสปริงเบอร์110ที่มาจากโรงงานแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความแรงที่ไม่เกิน350นะครับมันมีสปริงเบอร์90ที่อยู่ในกล่องใช่ไหมเราเปิดเกียร์มาเหมือนที่ผมทำรีวิวเมื่อวานอะกับช่างแบงค์นะครับแล้วก็บิดตูดแกนท้ายแล้วก็เปลี่ยนสปริงได้ แต่ว่าต้องถอดแกนตัวนี้ออกก่อนนะครับถึงจะบิดคืออันรุ่นนี้เนี่ยเป็น body พลาสติกบิดเปลี่ยนสปริงได้จาก ด้านหลังของ body ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องยกเกียร์ออกมาเหมือน ยี่ห้อจีนกงนะฮะแต่มันจะเป็นคล้ายๆกับ ENC ที่เป็น Gen 3 ครับที่ต้อง ขันน็อตแกนพันท้ายตัวร้อยตรงนี้ก่อนถึงจะเปลี่ยนสปริงได้นะ เปิดดูรีวิว ที่เปิด gearbox ตัวนี้ดูได้ครับวิธีการเปลี่ยนสปริงมีอยู่ นะแต่รีวิวนี้เป็นรีวิวอัปเดตแล้วก็ทดสอบแบบเบื้องต้นให้นะครับเผื่อใครที่อยากได้เอาไปเล่นก่อนจะได้รู้วิธีการเล่นวิธีการใช้งานเบื้องต้นก็ความแรงอยู่ที่ประมาณ350บวกเนาะนะครับแล้วก็ราคาปืนแจ้งไปแล้วนะครับเซ็ตพร้อมเล่นแจ้งไปแล้วเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อีกทีนึงนะครับเพื่อนๆครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นครับเพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอดไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับเดี๋ยวทีมงานก็จะมีแอดมินคอยตอบ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่2ฮะเรายังเหลืออีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่3นะครับที่เป็นของ SPECNA ARMS ในรุ่นของ Body โลหะซีรีส์ที่เป็นเวอร์ชัน 2.0 Aster Gate นะครับอันนี้ราคาประหยัดเบาๆจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวติดตามกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ